ของจังหวัด นครราชสีมาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน กีฬาเยาวชนแห่งชาติ ในครั้งนี้เราไม่ได้ไปนามโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งเราไปนามจังหวัดนครราชสีมานะครับ เพื่อ จังหวัดของเราทำชื่อเสียงให้จังหวัดของเราครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวให้สตาฟโค้ชแต่ละท่านแนะนำตัวครับเชิญครับ
นายสาชาติลาเนตรครับ หรือ ชื่อที่เรียกกันว่าโค้ชเคครับ
กีฬาเยาวชน ก็เราไม่ต้องมองที่สีเสื้อนะณเวลานี้ แต่ณเวลานี้เรารวมคนมาเพื่อไปเล่นให้ในนามนครราชสีมา
อืมเลทล่างเนาะ
ปีแรกที่เราต้องการเป็นแชมป์ประเทศเพราะจังหวัดเราเป็นจังหวัดที่ใหญ่ แล้วก็ มี บุคลากรที่มีความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโค้ชแล้วก็ตัวนักกีฬาแชมป์ภาคแต่พอไปประเทศเราก็ไป ตกรอบ8ทีม แต่ตกรอบ8ทีมก็เพราะหนึ่งตัวผู้เล่นเรา ไปเล่นสโมสรที่ดีก็คือการอยากรวมกันอยากรวมในหลายโรงเรียน แต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ความสามารถ ไม่มีเด็กเส้นไม่มีว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะเริ่มการคัดเลือก ไอ้พี่ตีมีอะไรพูดสักหน่อยไหม เพิ่มเติมหน่อยเพิ่มหน่อย
เข้ามาตรงนี้ได้โค้ชเคยติดเยาวชนของจังหวัดทีหนึ่งแล้วก็กระโดดขึ้นไปติดจังหวัดชุดใหญ่เลยนะครับ อายุเรียนทำไปนะครับ ก็อยากให้น้องๆทำให้เต็มที่นะครับ ตรงนี้มันเป็นก้าวแรกนะครับ ที่ทุกคนครับ
โอ๊ต โอ๊ตสักหน่อย
จะกระโดด เตะบอลเตะกันแล้วก็หลอกแล้วก็ม้วนกลับมา เตะ เตะก็ผ่านมา สำลี สำลี